เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณหรือเปล่าคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยค่ะ
모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어 Then you be my valentine.
ช่วงนี้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะขาดการติดต่อกับคุณสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะทำตัวเองให้เหมือนกับปล่อยวางกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ค่ะ เพราะใจของเขาอาจจะมีความกังวลใจกับความสัมพันธ์ เขาน่าจะคิดถึงคุณ แต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่สามารถที่จะกลับมาหาคุณได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขา เหมือนกับคาดหวังที่สุดนะตอนนี้ก็คือเขาอยากที่จะกลับมาสร้างความสุขร่วมกับคุณนะคะ อยากที่จะมาเฉลิมฉลองความสุขด้วยกัน อยากจะพูดคุย อยากที่จะทำให้คุณหัวเราะ ด้วยกันอย่างมีความสุข อยากจะเล่าสถานการณ์ชีวิตของเขาทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รับรู้นะคะ แล้วในอนาคตคือเขาก็จะกลับมาทำให้ชีวิตของคุณและเขามีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ เพราะสิ่งที่เขาคาดหวังที่สุดก็คือ การที่แบบได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณอย่างมีความสุขนะคะ เขามองเห็นอนาคตของเขาและคุณร่วมกันอยู่เสมอนะคะ ขอให้คุณโชคดีกับความสัมพันธ์ความรักในครั้งนี้นะคะ